สวัสดีพี่น้องทุกคนขอบคุณรรบบนนรนนพระเจ้าสำหรับมันาธิ์พระเจ้าเลนนำกระหน่ยเล่มาแบ่งปัตตรขับของ,ของเจ้าในสวรรค์ขอบคุณพระเจ้าแดกพี่น้องที่ติดตามอ่าซ่องอยู่ถึงของขับเจ้าขอพี่น้องกดแชร์กดไลค์ให้ขับเจ้าด้วยแล้กก็เพื่อเป็นกําลังใจให้ขับเจ้าไดยทําิลตปต่อเชื่อว่าพระเจ้าธรนผู้ที่นำเราพระเจ้าธรณีพุที่เจิมเราพระเจ้าทรณีพุทีิเ,เปลีป่นยนแปลงชีวิตของเราเรามาต่อที่บุตร สอนในวบนนี้ไฟพระบิณฑบาตสุดตอนที่13ตอนที่13บสามนั้นไฟสำละให้บริสุทธิ์ให้เตียนเต็มด้วยสงาาส่พอพอาราศีของพระเจ้าลิสุด เวลาจะขาดุของภาพวิญญ,ญาณบุตรศทธิ์ของพระเจ้านำลูกกระเจนพี่น้องทุกคนจะเห็นกิจนี้เต็มด้วยไฟของภาพวิญญาณบุตสศทธิ์ของพระเจ้าขอดไฟของพระเจ้าลุกลุ่นอยู่ในร่างกายของพี่น้องของข้าพระองค์เต็มด้วยแสงงานราศีที่มาจากองค์พระพุทธเจ้าเต็มด้วยพระสิริของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของพี่น้องในนามขององค์พระสุคิตยาตอนที่ท3พสารพระเจ้าก็ถือว่าไฟสำลักให้เฮาบริสุทธิ์ ไปสำลระให้บริสุทธิ์ให้อิสเตียนเต็มปด้วยพัฒนาราศีของพระองค์ของพระเจ้าในยุคสุดท้ายในยุคสุดท้ายนั้น,นพระเยซูบอกว่าใน,นยุคสุดท้ายนั้นพระเจ้าในพระคัมภีร์ยูเอนบอกว่าเราจะเทวิญญาณของเราลงเหนือผู้รับใช้ของเราในยุคสุดท้ายนั้นอิส,อสเตียนผู้เต็มไปด้วยพัฒนาราศีของพระเจ้า เต็มด้วยไฟของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของเราไฟนั้นคือการสำมฤทให้เฮาบริสุทธิ์ในสายพระนิจของพระองค์มันที่ยอนเนลหันบอกว่าโปรมาจะให้ท่านทางไหลรับปัติสมาด้วยพระวิญญาณได้ด้วยไฟพระหัถ์ของพระพร้อมแล้วจะสำมฤทล้านเขาถือผัวพร้อมแล้วจะสำมฤทล้านขององะไหทั่วจะเก็บนิเข้ากันที่ดีจะเผาเก็บด้วยไฟที่ไม่ดูรักไฟนั่นแหละจะสำมฤทให้เฮาบริสุทธิ์ เรายิ่งบริสุทธิ์มากขึ้นถึงการสำลักมากขึ้นทางฝ่ายจิตปัญญาณของเราและร่างกายนั้นเป็นที่ยอมรับที่มาจากพระเจ้าเป็นที่การถวายเป็นที่ที่หอมหวานถึงที่พระที่นั่งของพระองค์พระเจ้าต้องการเตียนที่เต็มปล้วยกินหอมเต็มปล้วยกันลำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ภายในถ้าเราบริสุทธิ์ภายในนั้นภายนอกก็บริสุทธิ์เพราะว่า ทุกสิ่งมันออกจากใจหลังนั้นในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าอยากให้อิเตียนนั้นเลยอยู่ในยคสุดท้ายนี้เต็มไปด้วยฤทธิ์แรงในฤทธิอำนาจที่มาจากพระองค์เต็มไปด้วยการทรงสถิตของภาพวิญญาณริสุดเป็นด้วยการเจิมที่มาจากสวรรค์อยู่วนสวิตของท่านในพระคัมภีหนึ่งเทคโนโลกาที่บอกว่าบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงสี่บอกว่าพี่น้องทางหลายในที่สุด หนีหฮาของบิ๊กบอลและเตือนสถิฐานในพระนามของพระเยโฮของพระเยซูเจ้าบาท่านได้เบียนจากเ,าเ่าแดอมาควรจะลำเนินชีวิตยอย่างไรจริงจะเป็นที่ชอบประทัยของพระเจ้าขอให้ฐานํำเนินชีวิตตามตามอย่างนั้น ยิ่งขึ้นไปเพราะทานทั้งหลายทราบพระบัญชาซึ่งเฮาได้ให้ไว้กับทานโดยพระเยซูเจา้าแล้วเพราะว่าเพราะเพราะนี่แหละเป็นพระพระประสงค์เพราะนี่แหละเป็นประสงค์ของพระเจ้าคือให้ทานเป็นคนบริสุทธิ์เว้นเสียจากการดวมประเพณีเพื่อให้ทุกคน ในพวกฐานผูู้จากที่จะได้รักษาพัจรนะคือร่างกายของตนให้บริสุทธิ์และให้และในทางทีมีเกียรติพระเจ้าพระคำพี่หนึ่งที่ดูแกันเปโตัวไปเลวถึงกันที่ว่าเมื่อท่านได้เรียนได้เรียนรู้จากพระองค์ คือเป็นไปตามนามพระทัยของพระเจ้าจุดประสงค์ของของเราบอกว่าคือเป็นคือให้ท่านบริสุทธิ์เป็นคนบริสุทธิ์การที่เราจะดำเนินชีวิตด้วยความบริสุทธิ์ที่สือการสำลักด้วยไฟของพระเจ้านั้นเรายิ่งการดำเนินชีวิตของเราบริสุทธิ์มากขึ้นการเก็บจะสูงขึ้นอยู่บนชีวิตของท่านพระเจ้าอยากได้เครื่องบูชา อย่างไรเครื่องบูชาที่บริสุทธิ์นั้นพระเจ้าต้องใสไ่ไฟของพระเจ้าเผาเครื่องบูชาเมื่อพระเจ้าอยากไล่ไตรียนที่ลำเนินชีวิตบริสุทธิ์ในสายพระนิของพระเจ้าก็ต้องใส่ไฟของพระเจ้าเผาเผาเครื่องบูชานี้เบื้องบเครื่องบูชานี้เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตถ้าถ้าเครื่องบูชาที่มีชีวิตนั้นมักจะขาดออกจากแทนบูชา หลังนั้นเราต้องยอมให้พระเจ้าเผาเรายอมขึ้นเตาอบยอมขึ้นแท่นบูชาด้วยกันยอมกับพระองค์ไม่ได้ด้วยกันฟืนใจทําแต่เรายอมขึ้นแท่นบูชาแล้วเตาเราจะเผาเราเจ้าอบเราให้เป็นอิสเตียนที่ถึกสาระด้วยไฟของพระวิญญาสุดและร่างกายเรานั้นก็เต็มไปด้วยฤทธิ์ฤทพระเจ้าฤทธิ์เทธในสวรรค์นั้น พระเจ้าประทานให้แก่เราการเจิมอยู่บนชีวิตของเราอย่างไรพระคัมภีร์จึงบอมว่าข้อที่สองเหมนข้อที่สองหรอพ่อให้ทานพ่อทานทั้งหลายราคับบรรชาซึ่งเฮาไวไในกับทานโดยพริสุขิเพราะว่าเพราะนีเวลาพระประสงค์ของพระเจ้าทานคือทานทั้งหลาย เป็นคนบริสุทธิ์ละเป็นคนบริสุทธิ์เสียจากการ,รวงพระเพนีเพราะให้ทานเพราะเพื่อให้ทานทุกคนไม่เป็นคนเดียวทุกคนในพวกทานได้รู้จากการรักษาพระเจ้าคือ,ร,อร,ร่างกายของเราต้องรักษาร่างกายของเรานี้บีหารของพระเจ้านี้พระบีเบศของพระเจ้านี้ให้บริใใสุทธิ์ไม่ายพระนีของพระองค์หลังนั้นการดําเนินชีวิต อยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้าน้ำประทัยของพระเจ้าจี่บอกจา์ทั้งหลายทุกคนต้องเป็นคนบริสุทธิ์ทานให้คือให้ทานเป็นคนบริสุทธิ์น้ำประทัยของพระ,ระองค์ะปรงค์ของโปรโยยาฮิเสตีนทุกคนถึงการสำลักด,ด้วยไฟเมื่อเราถือการสำลักด,ด้วยไฟนั้นจิตปิญญาและร่างกายของเราก็บริสุทธิ์ในสายพระนิจของพระองค์ดังนั้นพระคัมภีร์จึงบอกในเพลงสดุดี คือเพียงสรรเสริญน,นั่นเองคือสรุรีบทที่12บสบอกว่าภาพบำร,รัดภาพบำรดของภาะบำรดของพระยาโ่าเป็นภาพบำร,รัดที่บริสุทธิ์เป็นเหมือนไฟหลอมให้บริสุทธิ์ในเตาไฟบนแท่นดินบนแผ่นดินแล้วถึงจิตครั้งจัยไปการที่เราถวา,ายเครื่องบูชา การที่พระเจ้าสําระเราด้วยไฟนะังเป็นงพระเจ้าจริงนี่ยังในพระคัมภีร์เทิงเจ็ดครั้งเขาเ้อยถึงร่างทุกวันถึงสําระทุกวันขอไฟของพระเจ้าสําระเพราะว่าเราเราลำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบน,นี้อาจจะติดผ้าอาจจะมีการวัดเสี้ยวฝั่งพระเจ้าลกขอไฟของพระเจ้าสําระเราเพื่อเรามีสังหาราศีมีการเจมิมเพื่อเรามีเป็นเหมือนกับเราเดียนแบบเหมือนพระองค์ การที่เราเรียนแบบพิจิตรูนั้นพิจิตรูจะมาจงเรียนแบบเราและต่างเรามาสิ่งนี้แหละที่พระเจ้าอยากให้เราเป็นพระเจ้าต้องการให้เสียนที่ดำเนินชีวิตด้วยความบริสุทธิ์ละเราจะดำเนินชีวิตด้วยกําลังของเราเองมีมนุษย์คนไหจะทาได้เราต้องพึ่งพระบิญ,ญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่ภายในชีวิตของท่านถ้าเรายอมให้พระเจ้าองค์ทำองค์จะใส้ไฟของเจ้า ล้างเราสำลักเราคัดสีตินิวันเราให้เป็นผู้ที่คนที่ใส่กันได้เป็นคนที่บริสุทธิ์ในสายพระนี่ของพระองค์พี่น้องทีกเในพระคำพีมากมายที่พระเจ้าเรื่องว่าเ,เรื่องฝ่ายเรื่องการทับบ่ายเครื่องบูชาด้วยไฟ่าเรื่องการสำลักด้วยไฟเพราะว่าไฟนั้นเป็นจุดหนึ่งที่จะพระเจ้าจิกัดอิสเตียนในสุดท้ายนี้ให้ดำเนินชีวิตในความชอบธรรม ได้เชื่อฟังภาพวิญญาณประสูติของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของท่านไฟนั้นจะสำราญท่านให้บริสุทธิ์มากขึ้นยิ่งบริสุทธิ์มากขึ้นการเกณฑ์จะสูงขึ้นอยู่บน,นที่สุดของท่านเราต้องเป็นคนที่เปิดใจตอนรับการทรงสติของภาพวิญญาณประสทธิ์ของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของเราเท่ายรเชื่อนะว่าพระเจ้าสติอยู่ในอยู่บนชีวิตของ พระเจ้าสั่งแรงการอัศจันมากมายผ่านชีวิตของข้าพเจ้าเมื่อข้าพเจ้าเทศนาหรือสั่งสอนในกิจจากนั้นข้อยขึ้นเทศปับการทรงสถิตของพระเจ้าลงมาเนี่ยการทรงสถิตลงมามันเป็นการเยื่อจลงกระเตลหางไปหาห่าวลงจากหัวไปหาดแล้วนั้นถ้าเราไม่มีการเจิมไม่มีไฟของพระเจ้าเราจะให้คนอื่นไม่ได้เลยหลังนั้นเราต้องมีการเจิมอยู่บนชีวิตของ มีไฟของพระเจ้าอยู่บนชิปตไฟหมายถึงการสําัะให้เห่าบริสุทธิ์ในพระคัมภีร์มัรธิวทีบที่3ข้อที่12ว่าพระหัสของพรกพร้อมแล้วที่พัวพร้อมแล้วจะสําัะหลานเขาของพระองค์จะเก็บข่าวที่ดีึินยุ่งสั่งจะเผาแกบด้วยไฟที่ไม่ดูละไฟนั้นไม่ใช่ไฟนารกแต่เป็นไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเผาแกบ เผาแก่คือเผาสิ่งที่โมอ,ออกผลอยู่ในชีนวออิตของเราเผาความบางออกจากชีวิตของเรานั่นก็เป็นกิจที่ไฟของยอดจะเผาแก่เมื่อพระเจ้าอยากได้อิสติเยนที่ดีอยากได้อิสติเยนที่รอหลอมด้วยไฟนะั้นที่ลำเนินชีวิตในบริสุทธิ์นั้นพระเจ้าต้องใช้ไฟเนี่ยเผาเผาสิ่งที่ทรงกระปกในชีวิตของเราเราสิ่งที่ เยืดเหนื้อสิ่งที่บรหิหามันออกผลสิ่งที่เป็นความบาปออกจากชีวิตของเราหลังนั้นพระคัมภีร์จึงบอกว่าพระเจ้าจึงใช้ไฟไฟนั้นต้งสำหรับเป็นพระเจ้าพูดกับพวกพระธรรมจานทร์นี่บัตรแก่เจ้าพวกพระธรรมจารยร์คนหนาสี่เจดคนล่างทั่วจะขางอกบอกเคยล่างข้างไหนถ้าเราถึงล่างข้างในทางงอกมันจะสะอาดอย่าเป็นอินเหมือนอิสตีนล่างแต่ข้าง,งอกสะอาดแต่ข้าง,งอกข้างในมิตรทางขยะทางในมิตร ผีมารซาตานทางในมีแต่สิ่งที่โสโครกพระเจ้าต้องการล่างทางในของเราออกมาเมื่อทางในสะอาดทางานอกมัมนจะอปจเ่ยนไปในสิ่งนี้ที่พระเจ้าคิดใช้ไฟนั้นเผาแต่ใช้ไฟนั้นพระเจ้านั้นใช้ไฟสำรักให้ฮาบริสุทธิ์เมื่อพระเจ้าอยากได้เครื่องเผาบูชาที่หอบัดพระเจ้าก็ใช้ไฟของเจ้าเผาเครื่องบูชาในพระคัมภีร์ เรมินิติคือระเบียดเ,เดบิบบทที่สามยี่สิบสามข้อที่สี่สิบสามีสิบสองบอกว่าชี้สองสีสามบอกว่าข้อที่สิบสองเจ้าจงอยู่ในอยู่ในเพิงเจ็ดขัง,งอยู่ในเพิงอยู่ในเพิงเจ็ดบันทุกคนที่เกิดในบงบ้านอิสเอ็ให้เขาอยู่ในเพิงเพื่อตลอดชีวิตของเจ้าเจ้า จาไลราบาเฮ้าคือเฮ้าจาไลราบาเมื่อเฮ้าพาคอิสเรเอลออกจากแผ่นอียิปต์นั้นเอาเฮาได้ให้เขาอยู่ในเฟิร์ฮาได้ให้เขาอยู่ในเฟิร์พระเจ้าได้นำส่นชาตของอิสเรเอลออกจากแผ่นอียิปต์พระเจ้าได้นำเขาอยู่ในเพิงด้วยการทรงสถิตของพระปัญญาบริสุทธิ์นำเขา เหมือนเสามีดแต่เสาเพลิงเขาอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ที่พระพราทุกสิ่งที่พระเจ้าแนะนาเขานั้นเต็มปด้วยพระสิของพระเจ้าังนั้นที่สเกียนต้องเต็มร้นด้วยฝ่ายพระวิณฑบาตต้องเต็มร้นด้วยพระสถิของพระเจ้าเมื่อเรามีพระสถิของพระเจ้าเต็มร้นในชีวิตของเราไปสู่อยู่ในสมัยของพระิสูัานโปงวะเมื่อคนที่ เป็นเลือดตกนั้นมาจับซองของพิสูพิสูว่านิติของราสาดออกไปก็เลยมีประสบการณ์ที่ใส่ทิฏฐิของพระเจ้าสาอกไปสัมผัสคนทานออกไปรักษาโรคคนหลังนั้นทุกสิ่งที่เกิดกับอาจารย์เปาโลกับพิสูจได้อาจารย์เปาโลได้มันเกิดขึ้นอยู่กับเราได้ทุกสิ่งมันเกิดขึ้นกับข้าน้อยได้มันเกิดขึ้นในบทชิบิของท่าแต่หัวใจของเราดนเปิดออกเพื่อจะต้อนรับความจริงของพระองค์อยู่บนรากฐานพระขันของพระเจ้า ถ้าจิตใจเราไม่เปิดออกเรามีความรู้ทั้งเรื่องพระคัมภีร์มากเกินไปมีความรู้มากที่สุดเตไม่เคยเชื่ออยู่บนพระคัมภีร์เอาความรู้ไปตัดสินพระเจ้าอยู่บนพระคัมภีร์ถ้าเรามีความเชื่อหัวใจของเราเปิดหอยอยู่ในยุคของฟรสซูปเป็นแบบไหนมันจะเกิดขึ้นอยู่บนชีวิตของท่านอยู่ในสมัยของเปาโลเปตโตรเป็นแบบไหนมันจะเกิดขึ้นอยู่บนชีิ การเยิมของในชีวิตของพิสูงน์สูงมากที่สุดแม้แต่เขาว่าอาไปในส่วนกิจเสน,นเขาถาาตามสิจับพิสูจน์พิสูจว่าเราคือผู้นั้นแหละเขาร่วมลงทางเดียงกันการเาเราะเสือในการลมเสือในการบางมือเสือในการทรงเสติเสือทุกสิ่งอยู่บุตรพระคัมภีร์ที่น้อบริจีาาพระคัมภีร์ตัวเลขออก ไม่น้ก่าอไตัดตัวอะไรออกแต่เขาเชื่อเลยจะได้พระัมภีร์เป็นความจริงและมันเป็นของเราเม Honestly, ื่อมันเป็นของเราพระเจ้าสําแรงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระเจ้าเปิดเผยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอยู่บชนชีวิตของเราถ้าเราปิดสมองนั้นะปิดหัวใจปิดทึงสมองปิดทึงหัวใจแน่นะอนเราไม่เห็นข้อดึกลับของพระเจ้าของพระคของพระถ้าเราเปิดสมองเปิดหัวใจและปิดสมอง เราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของเราเรื่องจริงร่าเปิดพระใจเปิดพระใจให้ก้วงมากขึ้นให้มีความเชื่อมากขึ้นอยู่บนชีวิตของเราถ้าเรามีความเชื่อมากขึ้นพระเจ้าเขียนทุกสิ่งอยู่ในพระคัมภีร์มันเป็นของเราหดเองในพระคัมภีร์จะบอกว่าในพระคัมภีร์ผู้มีสายคือผูกปกครองบทที่สิบสามวันละอยู่มาเมื่อแปลไปจากแท่นบูชาลุกขึ้นไป สูส่สวค์ไปสู่สรค์ไปสวั์ทูตสวรรค์ของพระยาฮัวก็ขึ้นไปตามฝ่ายตามแฝงฝ่ายแห่งแท่นบูชาขณะเมื่อนูอานและพระยาคอยดูอยู่และเขาทั้งสองก็ก็ซบหน้าลงขึงบิด เมื่อเขาได้เห็นความยิ่งใหญ่ของเจ้าเมื่อเขาถวายเกิดบูชาโลอานั้นที่เขาออกจากเรือเอาทูตสวัรค์นั้นแปลไฟลุกขึ้นอยู่ในแท่นพระคำสิ่งเียนว่าและมีและอยู่มาเมื่อแปลไฟจากแท่นบูชาพุ่งขึ้นไปสวัรค์ทูตสวรรค์ของพระยาวบากก็ขึ้นไปตามแปลไฟหม,มายความว่า เมื่อเขาถวายเเครื่องบูชาน้นไฟตกมาจากสาวรค์เผาเครื่องบูชาแล้วท่านบูชาทูตสวรรค์น,นั้นก็ขึ้นไปกับแหวไฟหลังนั้นทุกอย่างพระเจ้าเมื่อพระเจ้าอยากไล่สิ่งที่ดีอิสติเยนที่บริสุทธิ์พระเจ้าต้องใส่ไฟของพระเจ้าเผาเครื่องบูชาแล้วเมื่อนูอาเห็น พระเจ้าพระยาโฮวานั้นทูดของพระยาโฮวานั้นเขาซบหน้าลงขเขาล,งล,งลง้มลงเมื่อเราเมื่อเราไปพบผู้ใหญ่ไปถจงพบที่กษัตริย์หรือว่ากษัตริย์ที่เป็นจิตประเทศที่มีกษัตริย์เขาต้องกราบลงกราบลงเกบงพื้นถ้าเรากาบลงผลขึ้เกือบเราเห็นผู้ใหญ่คือกันที่เกรงกลัวนิตอำนาจ ดุจอิทธิพลของผู้ใหญ่เมื่อเราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอิสตเลลกคนซหน้าลงทอมลงเพื่อถวายเกียรติครับพระเจ้าเพื่อได้รับการเจิมของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของเราถ้าเราเป็นคนอิสตียนแบบว่าโอ้ค่อยพอค่อยบอค่อยพูดทุกอย่างเพราะี่แต้มเป็นยังงจะมาเกิดขึ้นอยู่กับใครเป็นยังงมาเกิดขึ้นอยู่กับข้าน้อย เขาลอยหุพระคมพี์มากมายแล้วเป็นยังจริงบาเกินเพราะท่านไม่มีความเชื่อท่านไม่มีความถ่อมเหมือนกับนูอาเขาถ่อมแล้วก็สบหน้าลงกันเดียเมื่อเห็นทูตสะบัดน,นั้นหลังนั้นเพื่อจกรับการเจิมของเจ้านั้นเราต้องเป็นคนที่ถ่อมเป็นคนที่ยอมให้พระเจ้าสัมผัสเรายอมให้พระเจ้าพักเรายอมให้พระเจ้าทำทุกสิ่งในชีวิตของเราอ,า,เนนนงอาอย่าเป็นคนยิ่งยหญ่สมอย่าเป็นคนยิ่งจงห้อง ยอมใจ้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราถ้าเรายอมทุกสิ่งให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้พระเจ้าเผาเราเผาเครื่องบูชานี้พระเจ้าจะทาถ้าเราไม่ยอมพระเจ้าไม่ทําเพราะพระเจ้าให้เกียรติมนุษย์แม้แต่ท่านเสียหุันคำพีมากเกินไปแต่ท่านไม่ให้เกียรติพระเจ้าพระเจ้าก็ไม่ให้เกียรติท่านพระเจ้าจะบอเจิมท่านพระเจ้าจะบอสัมผัสท่าน ายของจ้าจะไฟของเจ้า,จจาบางครั้งอิสตียนจะหลับไฟในพระคัมภีร์ตอนหนึ่งเทนุกาบทที่บทที่หนึ่งข้อที่สิบเก้าอย่ารับพระบิญญาณบริสุทธิ์อิสตียนหลับไฟได้แต่เมื่อเรามีไฟอยู่บนชีวิตของเราอย่ารับพระบิญญาณบริสุทธิ์ยืนยันกับไฟของย่ารักษาการจมอยู่บนชีวิตของเราอย่าเป็นเหมือนกับแจมชัดเอาการจมบุขายให้กับ ยิ่งส่งใ้ดีเอาการเจียมไขายใกับซาตานอย่าเป็นคนแบบนั้นถ้าเอาการเจิมของพระเจ้าไปขายกับซาตานแน่นอนท่านกิจการทำลายอยู่ดีเราต้องรักษาการเจิมรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์ในสายพระนิจของพระเจ้าคือการสำลักด้วยไฟของพระเจ้าหลังแล้วเราต้องเป็นคนที่ต้องรักษาทางจิตวิญญาณร่างกายของเรานี้ พระนาตของเจ้าให้บริสุทธิ์เราได้รักษาลยการดำเนินชีวิตของเราทุกวันนี่แหละพึ่งผู้อยู่ในเราคือพระบิญ,ญาณบริสุทธิ์ถ้าเราพึ่งพระบิญ,ญาณบริสุทธิ์เขาพะเจอาเปลี่ยนแปลงสิ่งของขาพองนำรูปในการดำเนินชีวิตในโลกใบนี้สิ่งไหนที่ออกจากปากไปหาออกมาจากใจเขาไปหาปากนั้นออกไปมันทําให้คนสุดท้ายต้องไม่พูดมัน เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยมันจะทําให้รู้สรุกสิ่งนี้มันจะทําให้เรารับภาพวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเราได้การมัวขาการทุกอย่างในชีวิตของเรานะั้นพระเจ้าจะสาหรับเราพระเจ้าจะล้างเราด้วยไฟพระภาพวิญญาณบริสุทธิ์ในะมาคำที่์จึงบอกว่าสองพงศชักลาขึ้ขา่ขาวข่าวบทที่เจ็ดข้อที่หนึ่งถึงสามบอกว่าเมื่อส่วนชาติอิสเาเอนนั้นเขา สร้างพับพลาได้สำเร็จเมื่อขษัตย์โซโลมอนเข้าไปในพระบิเวศของพระเจ้าพระสิริของพระเจ้าปกครองพระบิเวศนะพี่น้องทีหลักเมื่อพระสิริของพระเจ้าปกครองสิริของเราพรจนาติึด้วยก,การที่ทรงสติของพระปัญญาชนบนสุ์อยู่บนสิริของเราปกครองอยู่ในพระพาของโมเสสและ,ะปกครองอยู่บนภูเขาซีนายละ ผมคงอยู่ในวิเวกของกษัตริย์โซโลมอนได้พระสิริผกคมอยู่บนสิทธิของท่านได้แต่ท่านจะรับความเชื่อรับสิ่งนี้ได้ด้วยความเชื่อของท่านเท่านั้นถ้าท่านไม่มีความเชื่อท่านจะได้รับสิ่งนี้ไม่ได้เลยดังนั้นเราต้องมีความเชื่อในเรื่องการพระสิริทุกสิ่งมีอยู่บนพระตำหนิเราเชื่อว่ามันเป็นของเราพระเจ้ากําลังคุยกับเราพระเจ้ากําลังก็จะให้เราพระเจ้าโอบรรานเรา พระเจ้าเป็นความรักสําหรับเราถ้าเราเชื่อว่ามันเป็นของเราเราจะได้รับถ้าเราอ่าน<ช>พระคัพปีแบบเ,เปิดๆพระคัพปีกำลังบอกกับคนนั้นคนนี้ไม่ใช่บอกกับเราพี่น้องจะไม่ได้รับสิ่งนั้นจากพระเจา้า26สักลาบอกว่า,วาเมื่อซ่วนทรงุกคําอธิษฐานของกษัตริย์ที่ของกษัตริย์โลมอน แล้วไฟก็ตกลงมาจากฟ้าสวรรค์เผาไม้เครื่องบูชาไม้เครื่องบูชาและเครื่องและเครื่องสันติสันติบูชาและและ,และสัตบูชาเสียและสงาราศีของพระยาโฮวาเต็มก็เต็มพระบีเบศพวกปุโรหิตเข้าไปในพระบีเบศของพระยาโฮวาไม่ได้ เพราะว่าสงาราศีของพระของพญาวาัวเต็มพระบิเบศของพระยาวาัวเมื่อบรรดาสนนาริชิตเอ็นได้เห็นไฟตกลงมาและสงาราศีของพระยาวัวอยู่บนพระบิเบศเขาทั้งหลายก็กราบลงถึงกราบลงกราบ สุดนาลงถึงพื้นดินและได้ระบาสการสันเดเศสนพระยาโอว่าบาบาเพระองค์พระเศษพระมีพาความเมตตาของพระองค์ลำลงอยู่เป็นเิตที่น้องที่หลังเมื่อกษัตริย์โซลมอนนั้นเขาสร้างพระเยสเ็จแล้วพรสัสรีของพระเจ้าปกคมออยู่ในพระบิเบนะจนกระบ,บัรุษเข้าไปถวายเครื่องบูชาไม่ได้ แต่จะดนยุคสุดท้ายนี้พระเจ้าปกคุมพระสถิตของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของอิสเิเอร์เพราะร่างกายของเราเป็นพระบิบศของพระเจ้าไม่ใช่อาคารไม่ใช่บุคคลใดผุกคนทุกคนที่เป็นเชื่อในพระเยซูคริสต์เราเป็นวิหารของพระเจ้าเราเป็นพระบิบศของพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ในภายชีวิตของเราอยู่ภายในเราและอยู่บนชีวิตของเราคือการเจอม เมื่อร่างกายเราเป็นพนับผ่าเมื่อร่างกายเราเป็นบีหารของพระเจ้าพระเจ้าสถิตยอยู่ท่ามกลางชีวิตของเราพระเจ้าสถิตยอยู่บนชีวิตของเราแล้วเมื่อเราวางมือคนบนคนเจ็บป่วยบนเจ็บป่วยก็ถือการรักษาเนี่ยสิ่งนี้แหละอิสตียนต้องรับการสำลักให้บริสุทธิ์เพื่อให้บีเบสเนยุกสุดท้ายนี้มีฤทธิ์อำนาจมีการเจิมมีของราชประทานอยู่บนชีวิตของเรา เมื่อเราไปที่ไหนการทรงสถิตก็หนักตึกโยนชีวิตของเราพระเจ้าเจิมคู่ขอคนพระเจ้าจะสำระญดีเวทที่ให้บริสุทธิ์มากขึ้นและจะมีดิบเลทสูงขึ้นบนชีวิตของเรดิดเลสที่สูงขึ้นทุกปีอยู่บนชีวิตของเราพี่น้องที่รักถ้าท่านเชื่อท่านจะได้รับไฟของเจ้าได้รับการกินของพเจ้าอยู่บนชีวิตของท่านได้รับการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของาทุกอย่างอยู่บนพระคัมภีร์เป็นความจริง นี่คือสิ่งที่จริงข้าน้อยบริผมไม่ได้เรื่องเต้เรื่องไฟน่ะความเชื่อการประกาศขับเสิร์ญเรื่องการรักษาโลกทุกสิ่งอยู่บนพระคัมภีร์ข้าน้อยผมเชื่อว่าเป็นของผมข,ข้าน้อยเชื่อว่าเป็นของข,องข้าน้อยข้าน้อยก็เลยหลับการเกณฑ์ที่มาจากพระเจ้าเมื่อข้าน้อยไปเทศนาอยู่ทุกที่ขึ้นเวทีนี่พระสิริของพระเจ้าปกคลุมอยู่ที่นั่นเป็นการสั่นสะเทือนเลย คนหา,หายโรคมากมายคนอมาพาตเป็นได้พี่น้องศิลป์ถ้าเราอยากรับการรักษาโรคจากพระองค์เราตงฟังการรักษาโรคอ่านเรื่องการรักษาโรคของพระ้าแล้วมันจะเกิดมีความเชื่อถ้าเราอยากรับการทรงสถิตของพระพิญญาบริสุทธิ์เราต้องฟังให้มีความเชื่อเกิดขึ้นทุกสิ่งรับด้วยความเชื่อเมื่อเราไปสบายถ้าตอนรับพิสูวมาเสียมาเสียบริสุท์ครั้งแรกเขาเชื่อเขาหวังว่าเขาได้ไปสัาย ชีวิตหลังความตายแต่เราดำเนินชีวิตในโลกใบนี้พี่โน้งที่รักเราต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อดำเนินชีวิตด้วยการเชื่อฝังพระเจ้าแล้วเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของเราเราเห็นการอศิรรยนมากมายอยู่บนชีวิตของเราเราจะบอเมทเป็นนเสียเต็มหัวโปกคนดีต้องเป็นดิสัยใหญ่ทั้งหัวใหญ่ทั้งโปถึงการสําลักด้วยไฟให้บริสุทธิ์มีเบ็ดในยู่สุดท้ายนี้ จะมีส,งาาสังหาราศีก่อนน,อนี้ในดิเบทยกก่อนในยกสุดท้ายนี้คืออิสเตียนทุกคนนี่เป็นบีเบทของพระจจะมีส,งาาสังหาราศียิ่งกว่าดีเบทของยุกสุดท้ายยกก่อนนะพระเจ้าในสมัยไก่อนพระเจ้าสิทธิ์ก่กับคนสองสามประเภทเท่านั้นอยู่ในภาคพิเลเลยเกี่กับปุโรหิตกษัตริย์หรือผู้เผยพระชนะ ในหยคของในในหยคของพระเยสูพระเจ้าสถิติกับยใน,นกับพระเยสูและในยยคของซาบบพระเจ้าสถิติกับซาบบของพระเจ้าและทำมาจนทุกคนที่เชื่อในพระเยซูนั้นเราทุกคนได้รับพระบิณญ,ญ,ญาณบนบริสุธิ์ของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของเราในสมัยของพระเยสู พระเจ้าเนื้อิตอยู่กับฟิสูดุพระบิณสบิตอยู่บนฟิสูฟิสูทำการอัรรยนเรียนให้สอนคิดซาบกันที่เดินตามฟิสูนั้นให้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในยยกนั้นเพราะว่าทุกคนเปโตยากก่านนาตามพระองค์ไปแต่พอเห็นฟิสูวางมือคนหายโรคกับผีรักษาโลกดิดเด็ดสารออกจากร่างกายของพระเิสูแต่ยยกนี้พระเจ้าสิทธิ์อยู่ไหนเรา พระเจ้าสำแรงความยิ่งใหญ่ของพระองค์อยู่ภายในชีวิตของเราถ้าท่านเชื่อถ้าเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าความเชื่อมาจากการได้ดีภาพระวิญญ,ญาณบิสุดข,นะของพระเจ้าปกคลุมศีรษะของพี่น้องเต็มไปด้วยไฟของพระวิญญาณบิสุ์เทลงมาในนามของฟิสุ่ไฟของพระเจ้า,าสัมผัสเขาและเจิมเขาพรพวิราณจะขาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาในนามของฟิสุูไฟแห่งการสัมดาเทลงมา เทลงมาในนามของฟิสุสสำราบคนสร้างอิสเดให้บริสุทธิ์ในสายพระนิตของพระองค์ในนามขององค์ไปสุขกิจเจ้าเอเมนขอบคุณพระเจ้าของพระเจ้าอวยพรที่น้องทุกคนเมื่อเห็นกิจนี้ขอให้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าทางเป็นผู้ทีอ่อวยพรชีวิตของพระเจ้าทางเป็นผู้ที่เจริญที่ทีิตขององ ของพี่น้องให้ไปเกิดผลมากขึ้นแล้วพี่น้องจะไปเกิดผลมากขึ้นเหมือนมิตรทรายในทะเลเหมือนลานในท้องฟ้าสิ่งนี้แหละพระเจ้าจะนําพี่น้องไปพี่น้องเชื่อและบางใจได้เข้าอ,อกและพี่น้องจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่บนสิตของท่านในนามของพระศิษย์เจา้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรที่องคุกคน